ห้า เรื่องจริงของอาโมจากกาจิอาคุตะมีการเปิดเผยเนื้อหาของมังงะนะ หนึ่ง ข้อมูลส่วนตัว โดยอาโมนั้นนะครับไม่ได้บอกอายุของตัวเอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรเกิดวันที่ สี่ ธันวาคม สอง ของที่ชอบ ของที่อาโมชอบนี่ครับคือคนที่รักเรา การคุยเรื่องความรักของน่ารักน่ารักและกลิ่นของคนที่ชอบ สาม จิงกี้ของเธอ นั่นก็คือรองเท้านะครับที่เป็นหนึ่งในซีรีส์ผู้เฝ้าดูแบบเดียวกันกับของรูโด ซึ่งพลังของมันนะครับก็คือการส่งกลิ่นเพื่อควบคุมเป้าหมาย หรือจะเปลี่ยนเป็นฮิวใจให้ผู้คนก็ทำได้เช่นกัน สี่ ที่มาของชื่อ ชื่อของอาโมนะครับน่าจะมาจากภาษาสเปนที่แปลว่าฉันรัก แต่ผมว่าอาจจะเป็นภาษาอิตาลีก็ได้นะครับ เพราะ Ti amo ในภาษาอิตาลีเนี่ยก็แปลว่าฉันรักคุณเหมือนกัน ซึ่งตัวละครอาโมนะครับก็เป็นตัวละครที่ชอบพูดคุยเกี่ยวกับความรักก็เป็นไปได้นะ ที่จะเป็นความหมายนี้ ห้า แม้ว่าดูเธอจะร้ายนะครับแต่เธอเนี่ยไม่ได้ร้ายที่อาโมเป็นแบบนั้นในตอนแรกนะครับมันมาจากการที่เธอเนี่ยโตมาแบบผิดๆไม่มีคนคอยสั่งสอนและทำให้เธอเนี่ยเข้าใจทุกอย่างผิดไปหมดจนเธอนะครับได้เจอหมัดแห่งความเท่าเทียมจากรูโดไป นั่นก็ทำให้เธอคิดได้ และเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้น และท้ายที่สุดก็ได้เข้าร่วมกับนักเก็บกวาดอยากให้ทำตัวละครไหนอีกคอมเมนต์บอกผมเลย